กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดี สวัสดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน เอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง แม่ต้าเข้าครัวพี่น้อง แกงเห็ดไค เห็ดไค เห็ดหน้ามอง เห็ดรวม มื้อนี้เมนูทั้งแกงทั้งป่นเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง ซิมก่อน แซ่บบ่ อันนี้แกง พ่อตาป่นตำแจ่ว บ่แม่นป่น โอ้ แกงหึง แจ่วเห็ดไค มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ทั้งแจ่วทั้งแกง อาหารบ้านเฮา แซ่บเสย แม่ต้าไปหา หากะมา หากบ่ได้ถ่ายคลิปดอกตอนไปเก็บนะพี่น้องเอ้ย คนมันหลาย แล้วก็ซนเซนซนเซน ย่านบ่ทันเขาเจ้าได้ เขาสิไปถ่ายคลิปก็ดี ไปกันเลาะ คนเป็นสิบเป็นซาว มากินนำกันเด้อสุขุสุคนเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อ แกงเห็ดเด้อ กินโลด จ่งไว้เลย
น้ำนะ
กินแล้ว กินโลดแม่จ่งไว้
โตกินบ่
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ โอ้ย ลืมกิน
ข้าว กินข้าวเด้อ เด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อ
ฮะ ฮ้อนบ่
เอาไปถามแม่ เอาไปถามแม่
เอานี่ นี่ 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 กินข้าวนี่เลย ข้าวเด้อลูกเด้อ
โอ้ย สดสด
ปาก
นกขึ้นรถ
เอาข้าวใส่ก่อนลูก เอาข้าวใส่ก่อน เจ้าก็ใส่พร้อมกัน ปิดก่อนอันนี้
ย้ำ
ย้ำ ย้ำ
ย้ำ ย้ำ
ที่ข้าวตรงนี้หัวให้มันสิพาเมื่อ
มากินขนม กินขนมกับแม่ใหญ่ในบ้าน
เรียน กิน กิน อะไร เสี่ยวเจ้าว่าซั่นโอ้ยนอนลืมตื่นซะ ไม่หรอกหาเฮ็ดคนหาแจกสวยๆ
มาหาขาย
ได้หลายโล นี่ของเราคือ
น้ำเราบ่มีละ มีสองสามดอกเรา เอาดอกที่สองละ
เราไปแต่ไงคือ
มันจะหาดอกหรอวะ ยังลืมเจอ เอาคายเนี่ยสามสี่ดอกเหรอ เอาคายดอกทำไปตีมันน่ะ แล้วก็มาให้หน่อย เอาค่ะ
โจ๊กอ่ะโจ๊ก นิดหน่อยอ่ะ
ผมจะหมดลง
ไปนะลูก
มามา มากินข้าว ไว้ฮะเมื่อทำมันจะบ้ามามา มากินข้าวมันอิ่มไหม
ครับเมื่อบ้านแล้วลูก
ฮะ อืม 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 อืม
มันเป็นปาก
อ้าว มันจะป่าหรืองั้นอืม นั่งดิ ยำยำยำอย่าอม อย่าอมเข่า เดี๋ยวสิเหี่ยวแล้ว ยังอยากอีกได้เอาเบิดบ่ไปแต่สวดสวดหน่อย อย่าอิน จะได้เห็นมันเอาเบิด
เลย
บอกกินกินไม่เท่าไหร่ ร้อนบ่มีคนมาหาหรอก ของแจกเดี๋ยวเต็มกระตา
ยังแตะผมก็มา
มาแล้วค่ะ มามาลูกมา
เนี่ยตะดำ
เมื่อได้จ้องก่อนมาหาหรือคนแจกเลือกทั่วทั้งวัน อ๋อ ลองเรื่องสมบูรณ์ของ
แม่พ่อเอง
ทำงานบอก ลูกร้อยอ่ะ เอาหัวมันไปไหน
พ่อได้2 ปี
เอาไปมา
มันทำที่เ
ร้อนเหมือนละ
ว่าลงโตก็
ลาเดียวผมจะ กินเขามันเมื่อมันอยากเขานะ
มาที่อันนั้นอยากเขาแล้วเผื่อจะออกมา
อิ่มเนอะ เอาจะเหอะมา เอาความมาตัวเองนะ ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องสวัสดี